สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาใช้ Component อะไรกันดี ก่อนอื่นมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ก่อนละกัน Start New Project ครั้งนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เจ็ด แล้ว Example เจ็ด นะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ Component ที่อยู่ในกลุ่ม User Interface เหมือนเดิมนะคะ เป็น Component ที่ชื่อว่า DatePicker ตัว DatePicker นี้นะคะ เมื่อเราคลิกแล้วมันก็จะแสดง Pop up ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเลือกวันที่จากกล่องโต้ตอบ Pop up อันนั้น หน้าตาของ DatePicker จะเป็นยังไงนั้น มาลองเปิด Emulator ดูกัน นี่นะคะ หน้าตาของ DatePicker พอเราคลิกมันก็จะแสดง Pop up ขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกวันที่ที่เราต้องการได้ ตอนนี้ครูก็ทดลองเลือกไปแล้ว แต่ก็ไม่มีผลอะไรเนาะ เพราะว่าอะไร มันเป็นแค่ Component ที่เราเอามาแปะไว้ เรายังไม่ได้เขียนบล็อกคำสั่งให้กับมัน มันก็ยังไม่มีการทำงานอะไรทั้งนั้นนะคะ มาดู property ของ DatePicker นะคะ ที่หัวข้อ image นะคะ ที่หัวข้อ image ก็คือการเอารูปมาแสดงบน component DatePicker นั่นเอง เราสามารถที่จะเลือกรูปได้นะว่าเราอยากให้รูปมันโชว์ แล้วเราก็กดไปที่รูปแทนที่จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆเหมือนปุ่มเมื่อสักครู่นะคะ ส่วน property อันอื่นๆ มันก็คล้ายๆเดิมเนาะ ไม่ว่าจะเป็น shape font นะ มันก็เหมือนกับ component ตัวอื่นๆ ครูก็ข้ามไปเลยเนาะ แต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรง text นิดนึงนะคะ ข้อความที่เราจะแสดงบนตัว DatePicker สื่อความหมายสักนิดนึงว่าจะให้เลือกวันอะไร เมื่อเรากดที่ DatePicker เราก็จะเลือกวัน อ้าว แล้ววันที่เราเลือกมันไปอยู่ตรงไหนล่ะ เราก็จะต้องหา component มารองรับการทำงานต่อไปนะคะ ในที่นี้ครูก็เอา label มาแปะไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวพอเราคลิกเลือกวันที่ที่ DatePicker เราเลือกวันที่อะไรไปแล้ว เราก็จะให้มันมาแสดงที่ label ตัวนี้นะคะ มาที่บล็อกคำสั่งกันเลยนะคะ เมื่อเราคลิกที่ DatePicker เราก็มาเลือกเหตุการณ์ของ DatePicker นะคะ เหตุการณ์ของ DatePicker ก็จะมีหลายอัน อันแรกก็คือ after date set ก็คืออะไรคะ เมื่อผู้ใช้เลือกวันที่ใน DatePicker แล้ว Got focus ก็คือเมื่อได้รับการโฟกัส เมื่อคลิกเลือกมันนั่นเอง Lost focus ก็คือเมื่อสูญเสียการโฟกัส Touch down เมื่อเรากดปุ่มที่ DatePicker ลงไป Touch up ก็คือปล่อยปุ่มที่เรากดนั่นเองนะคะ ในที่นี้ครูก็จะเลือกเหตุการณ์ after date set ก็คือให้ทำงานหลังจากที่ผู้ใช้เลือกวันที่ใน DatePicker เรียบร้อยแล้ว เมื่อคลิกเลือกวันที่ที่ DatePicker แล้ว เราต้องการทำอะไรต่อคะ ต้องการให้ข้อความไปแสดงที่ label หนึ่ง ก็คือ set label หนึ่ง dot text เอาข้อความอะไรมาแสดงที่ label หนึ่ง วันที่ ใช่ไหม วันที่จาก DatePicker ก็คือ DatePicker หนึ่ง dot มี dot อะไรบ้าง ลองเลื่อนดูซิ นี่มี dot day day ก็คือวัน เอาวันที่มาจาก DatePicker หนึ่ง วันก็คือวันที่เฉยๆเลยนะคะ เพราะมันจะมี dot month สำหรับเดือน แล้วก็ dot year สำหรับปี เดี๋ยวครูลองเลือกวันมาก่อน DatePicker หนึ่ง dot day เมื่อคลิกเลือก นี่ในที่นี้เลือก ยี่สิบห้า เมษายน เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาแค่เลข ยี่สิบห้า ขึ้นมาเฉพาะเลขวันที่เท่านั้น ถ้าเราต้องการเดือนปีด้วย เราก็จะต้องใช้การจอย เอาอะไรมาจอยบ้าง วัน แล้วก็เดือน ปี ลองเอาเดือนมาแปะก่อน DatePicker dot month ลองดูผลนะ เมื่อเลือกมันก็จะขึ้นมาเป็น สองห้าสี่ ทำไม สองห้าสี่ ล่ะ อันแรกก็คือ dot day dot day เราได้เป็นวันที่ก็คือ สองห้า อันที่สองที่เรามาจอยก็คือ DatePicker dot month dot month เราก็ได้เฉพาะเดือนเดือนสี่นะคะ มันก็เลยกลายเป็น สองห้าสี่ นั่นเอง เดี๋ยวครูก็จะจอยข้อความเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง ก็คือเอาเครื่องหมาย slash มาคั่นระหว่างวันกับเดือนนะคะ แทนที่จะขึ้นเป็น สองห้าสี่ มันก็จะได้มีเครื่องหมายคั่นสักหน่อยเป็น ยี่สิบห้าทับสี่ แบบนี้นะคะ เอามาคั่นสักหน่อย ทำเช่นกันกับปีนะคะ เราก็จอยเพิ่มเข้าไป จอยอะไรบ้าง ก็จะมีเครื่องหมาย slash กับ DatePicker หนึ่ง dot y นะคะ คำสั่งเหมือนๆกันเลย เราก็ duplicate มาจะได้ไม่ต้องไปมองหาบล็อกคำสั่งในตัว component นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนที่ property ข้างหลังมันแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลการทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามากำหนดข้อความเพิ่มอีกนิดนึงให้มันสวยงามเนาะ เริ่มต้นมามันขึ้นมาว่า text for label หนึ่ง เราก็ใส่ข้อความให้มันสักหน่อย คุณเกิดวันที่อะไรนะคะ เอ่อ และเมื่อเราคลิกที่ตัว date TimePicker แล้วก็ให้มันแสดงวันที่นั้นเรื่องของวันที่นะคะ ในหัวข้อ DatePicker dot month ตรงเนี้ย นอกจากเดือนที่เราจะได้มาเป็นตัวเลขเลขสี่จากตัวอย่างนี้แล้ว เรายังสามารถเอามาเป็นชื่อเดือนได้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนลองกดที่ข้างหลัง property ดูนะเห็นไหม ตอนนี้เราเลือก month อยู่ใช่ไหม ลองเลือกเป็น month in text แทนที่เราจะได้ออกมาเป็นตัวเลข เราจะได้ออกมาเป็นชื่อเดือนนะคะ นี่ จาก ยี่สิบห้าทับสี่ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า April ครูก็เปลี่ยนใหม่จากการใช้เครื่องหมาย slash เป็นการใช้เว้นวรรคคั่นระหว่างวันเดือนปีแทน อันนี้ก็นักเรียนก็ลองจัดรูปแบบตามความชอบได้เลยเนาะ ต่อไปนะคะเรื่องของปี ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นปีคศใช่ไหม สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเราต้องการให้มันเป็นปีพศล่ะจะทำยังไง เป็นปีพศเราก็จะต้องบวกใช่ไหม บวกปีคศเข้าไปกับเลขอะไรเอ่ย ทำเป็นพศก็คือบวกปีคศเข้าไปกับเลข ห้าสี่สาม เพื่อให้ได้เป็นปีพศนะคะ นักเรียนลองเลือกดู เห็นไหม วันที่ที่เขาให้มา มันจะเป็นคริสตศักราช เราสามารถแปลงได้โดยการบวก ห้าสี่สาม เข้าไป มาดู component ตัวต่อไปเลยนะคะ เรียกว่า TimePicker เมื่อกี้ DatePicker เป็นกล่องที่เอาไว้เลือก date ก็คือเลือกวัน อันนี้ time ก็แสดงว่าเอาไว้สำหรับเลือกเวลา ค่า property หรือค่าคุณสมบัติของ TimePicker นะคะ ก็จะเหมือนกันเลยกับ DatePicker แค่เปลี่ยนจากวันเป็นเวลาแค่นั้น ถ้างั้นครูก็ขอผ่านไปเลยเนาะ ลองเอามาแสดงผลเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มี DatePicker เอาไว้เลือกวันเกิดแล้ว เราก็จะใช้ TimePicker ตัวนี้มาแสดงเวลาเกิด แก้ไขข้อความให้กับ TimePicker สักนิดนึง หลังจากนั้นเมื่อเรากดแล้ว จะให้เอาเวลาไปแสดงที่ไหน เหมือนเดิม เราก็เอา Label มาติดนะคะ อันนี้เป็น Label สอง เมื่อสักครู่นี้ Label หนึ่ง เราเอาไว้แสดงวันที่ Label สอง นี้เราจะเอามาแสดงเวลานะคะมาเขียนบล็อกคำสั่งเลยเนาะ เมื่อเราคลิกที่ TimePicker จะให้ Label สอง แสดงเวลา ก็มาที่บล็อกคำสั่งของ TimePicker เหตุการณ์ก็จะมีเหมือนกันกับที่ DatePicker เลยนะคะ ครูก็เลือก when TimePicker หนึ่ง dot after time set เมื่อเลือกเวลาจาก TimePicker แล้วต้องการให้ทำอะไร ต้องการให้ทำอะไรคะ ต้องการให้เวลานั้นไปแสดงที่ label สอง set label สอง dot text เซตเป็นอะไร ถ้าเป็น DatePicker มันก็จะมีวันเดือนปีให้เลือก อันนี้ TimePicker ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีชั่วโมง นาทีให้เลือก นี่เอาชั่วโมงมาแล้ว เห็นไหม มีนาที เอาข้อความมาเชื่อมเนาะ เพื่อคั่นระหว่างชั่วโมงกับนาที ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จอย จอยอะไรกับอะไร จอยชั่วโมง แล้วครูก็ duplicate ออกมาก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปค้นหาในชุดบล็อกคำสั่ง เพิ่มรูปแบบการจอย จอยชั่วโมงกับนาที เอาข้อความมาคั่นระหว่างชั่วโมงกับนาที อันนี้เราก็จะใช้เครื่องหมายโคลอนในการคั่นชั่วโมงนาทีเนาะเรียบร้อยค่ะ นักเรียนก็จัดรูปแบบตกแต่งได้ตามใจชอบนะ การใช้งาน Component ที่ชื่อว่า DatePicker แล้วก็ TimePicker เอาไว้สำหรับเลือกวันและเวลา ครูก็ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ